Ho, hati, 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 ho. What the fuck say?
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน What the Fox Studio ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โรงภาพยนตร์เรื่อง Just the Breath Away หมอกมฤตยู หายนะครั้งนี้ถ้าอยากรอดจงอย่าหายใจ เพราะทุกลมหายใจมีค่ามากกว่าที่คุณคิด หนังเรื่องนี้จะเล่าถึงการเกิดแผ่นดินไหวที่นครปารีสและเกิดหมอกพิษขนาดใหญ่ขึ้นที่แค่หายใจเข้าไปก็สามารถทำให้ตายได้ และนี่จึงกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่ที่ฆ่าชีวิตคนแทบทั้งเมือง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยครับ คำเตือนเนื้อหาต่อจากนี้เป็นการสปอยและสรุปเนื้อหาทั้งหมดของหนังครับ ถ้าใครยังไม่อยากฟังสปอยให้ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลยครับ เปิดฉากมาตอนที่พ่ออยู่บนเครื่องบินที่กำลังลงจอดที่ปารีสเพื่อกลับมาหาครอบครัว ระหว่างทางพ่อติดต่อกับลูกโดยการใช้วอแทนมือถือ เมื่อมาถึงที่บ้าน พ่อทักทายแม่ แล้วเดินเข้าไปหาลูกสาวที่อยู่อีกห้องหนึ่ง พ่อและลูกทักกันด้วยการเอามือแตะที่กระจกที่กั้นระหว่างทั้งคู่ แล้วฉากก็เผยให้เห็นว่า ลูกมีห้องส่วนตัวอยู่ในแคปซูลแก้วขนาดใหญ่ พ่อเอาของมาฝากให้ลูกผ่านกล่องสำหรับส่งของเข้าด้านใน ที่ต้องปิดประตูบานนอกก่อน แล้วด้านในจึงจะสามารถเปิดเพื่อหยิบของได้ นั่นหมายความว่าในแคปซูลแก้วขนาดใหญ่นั้น เป็นห้องปรับความดันอากาศอีกประเภทหนึ่ง ที่ไม่เหมือนกับบรรยากาศภายนอก ซึ่งเอาไว้รองรับอาการป่วยของลูกสาว ที่ไม่สามารถใช้ชีวิตข้างนอกได้เหมือนดังคนทั่วไป หลังจากนั้นพ่อมาคุยกับแม่เรื่องที่อยากจะพาครอบครัวย้ายไปอยู่ที่แคนาดาด้วยกัน เพราะพ่อสามารถหาทางรักษาลูกสาว และใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นได้ ซึ่งเป็นผลวิจัยล่าสุดที่พ่อเป็นคนค้นพบมา แต่แม่ก็ยังไม่เชื่อมั่นถึงสิ่งที่พ่อเสนอมาสักเท่าไหร่ ในขณะเดียวกัน ลูกสาวก็กำลังวิดีโอคอลกับเพื่อนอีก2คนอย่างสนิทสนม และทั้ง3ล้วนอยู่ในแคปซูลแก้วเหมือนกัน โรคนี้ถูกเรียกว่าโรคเบอร์เกอร์
โจมสวีเดนและเดนมาร์กแผ่นดินไหว
ภาพตัดไปที่ทีวี
6.7 ริกเตอร์
ที่กำลังมีการรายงานข่าวว่าได้เกิดแผ่นดินไหว
อาจคือสิ่งที่ไม่เคยปร
6-7 ริกเตอร์ที่สวีเดนและเดนมาร์ก ทันใดนั้นแผ่นดินไหวก็มาถึงที่นี่เหมือนกัน ซึ่งขณะนั้นพ่อกำลังอาบน้ำอยู่พอดี แล้วไฟก็ดับทั้งเมือง แบตเตอรี่สำรองของแคปซูลที่ลูกสาวอยู่ก็เริ่มทำงานทันที พ่อลงมาดูเหตุการณ์ด้านล่าง ได้ยินเสียงหวอดังลั่นทั้งเมือง เห็นนกบินหนีตายเป็นฝูง และเริ่มได้ยินเสียงคนกรีดร้อง พร้อมกันนั้นก็เริ่มเห็นหมอกควันปริศนาขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินจำนวนมาก และสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว ทุกคนวิ่งหนีตายกันชุลมุนวุ่นวาย และกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดจากการสูดเอาควันพิษนั้นเข้าไป เมื่อพ่อเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งหนีตายขึ้นมาบนห้องซึ่งอยู่แค่ชั้น2และจะพาแม่ขึ้นไปชั้นบนสุดก่อนขึ้นไปพ่อและแม่ได้บอกกับลูกให้อยู่ในแคปซูลนั้นอย่าออกไปไหน ทั้งคู่รีบวิ่งหนีตายขึ้นมาถึงชั้นบนสุดและก็พยายามที่จะเคาะประตูห้องนั้นอย่างลุ้นระทึกว่าจะสามารถเอาตัวรอดจากควันนี้ไปได้ไหมและในที่สุดห้องนั้นก็เปิดออกให้พ่อและแม่เข้าไปหลบด้านในซึ่งเป็นห้องของคุณตาและคุณยายที่ช่วยพ่อแม่เอาไว้ได้ทัน เมื่อเข้ามาด้านในห้องแม่ก็รีบวอถามลูกว่าเป็นอย่างไรบ้างแก๊สพิษได้เข้ามาในแคปซูลไหมลูกบอกว่าแก๊สไม่สามารถเข้ามาในแคปซูลนี้ได้ลูกปลอดภัยดีและเครื่องกรองอากาศก็ทำงานได้ตามปกติ แต่รอบๆแคปซูลนั้นถูกปกคลุมไปด้วยหมอกจนแทบจะมองอะไรไม่เห็น แม่เช็คแบตเตอรี่สำรองกับลูกว่าเหลืออีกเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้มีแค่4ขีดเท่านั้นนั่นหมายความว่าแบตสำรองที่ใช้นั้นจะอยู่ได้อีกแค่10ชั่วโมง สักพักทุกคนก็เดินออกมาที่ระเบียงเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นด้านล่างภาพที่เห็นคือหมอกหนาและสูงจนเกือบจะถึงชั้น8ซึ่งนั่นคือชั้นบนสุดแล้วเสียงกรีดร้องที่เคยได้ยินนั้นก็เงียบหายไปเหมือนกับว่าด้านล่างนั้นไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรอีกต่อไป พ่อปีนขึ้นไปด้านบนหลังคาและใช้กล้องส่องทางไกลดูเหตุการณ์ด้านนอกเห็นหมอกพิษนั้นปกคลุมทั่วทั้งเมืองสุดลูกหูลูกตาแบบไม่มีทีท่าว่าจะหายไปไหนในเวลาอันใกล้นี้และคนที่รอดคือคนที่หนีขึ้นมาอยู่บนหลังคาได้ทันเวลาเท่านั้น ในขณะที่ไฟยังดับนั้นตาก็หยิบวิทยุโบราณมาซ่อมระหว่างรอเพื่อรับสัญญาณวิทยุฉุกเฉินแต่ยังซ่อมไม่ได้ส่วนพ่อก็เอาปากกาไปขีดเส้นที่บันไดเพื่อมาร์กจุดสูงสุดของหมอกเอาไว้และลองสัมผัสดูว่าหมอกนั้นเป็นอันตรายหรือเปล่าจนในที่สุดก็ได้รู้ว่าหมอกพิษนั้นไม่เป็นอันตรายอะไรต่อร่างกาย พ่อกับแม่กำลังคำนวณเวลาหลังจากรู้ว่าหมอกไม่จางลง แบต4ขีดที่เหลืออยู่อาจจะไม่พอสำหรับคืนนี้แน่นอน ถ้าจะกลั้นหายใจแล้ววิ่งลงไปเปลี่ยนแบตด้านล่างนั่นก็คงไม่สามารถกลับขึ้นมาได้ทันแน่ๆ แต่แล้วพ่อก็นึกได้ว่ามีคนแก่ที่ป่วยและต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลาอยู่ห้องข้างล่างนี่เองก็เลยคิดว่าน่าจะพอกลั้นหายใจและปีนลงไปข้างล่างเพื่อเอาออกซิเจนมาใช้ระหว่างทางที่จะไปเปลี่ยนแบตสำรองให้ลูกได้ก่อนที่แบตสำรองจะหมดภายในคืนนี้ พ่อค่อยๆปีนลงไปข้างล่างอย่างช้าๆ พังหน้าต่างและกระโดดเข้าไปในห้องได้สำเร็จ แล้วเขาก็เจอกับศพของคนแก่เจ้าของห้องนั้น นอนตายอยู่ พ่อพยายามหาออกซิเจนจนเจอแล้วรีบใช้ออกซิเจนนั้นทันที หลังจากนั้นพ่อก็รีบลงไปหาลูก ระหว่างทางพ่อก็เจอกับลูกหมาที่ยังไม่ตาย วิ่งตัดหน้าไปหน้าตาเฉย แต่ดันเห็นแม่หมานอนตายอยู่ข้างๆ สร้างความมึนงงให้กับพ่อเพิ่มขึ้นไปอีก เมื่อพ่อมาหาลูกได้สำเร็จ พ่อก็เอาอาหารและสิ่งจำเป็นมาให้ลูก และเปลี่ยนแบตสำรองของแคปซูลให้ พร้อมกับปลอบลูกว่าไม่ต้องกลัว แค่ต้องอยู่ในแคปซูลนี้ไปก่อน พ่ออยู่ข้างบนนี้เองไม่ต้องกลัว
ลูกต้องเข้มแข็งไว้ตกลงไหม พ่อรู้ลูกทำได้
หลังจากนั้นพ่อก็ลงมาข้างล่างเพื่อมาสังเกตการณ์ก็เห็นคนนอนตายน้ำลายฟูมปากกลาดเกลื่อนเต็มถนนไปหมด แต่ก็ยังได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์บินผ่านไปเป็นพักๆ แล้วทันใดนั้นพ่อก็พบกับกลุ่มทหารที่กำลังอพยพคนที่รอดตายไปขึ้นรถบัสที่กำลังจะพาไปส่งที่สูง ทุกคนมีหน้ากากออกซิเจนอย่างดี ทหารจึงเปลี่ยนหน้ากากออกซิเจนอย่างดีให้กับพ่อด้วยเช่นกัน พ่อเลยขอเพิ่มอีกหนึ่งอันเพื่อเอาไปให้ลูก และบอกทหารว่าคงไม่ไปด้วยเพราะลูกเขาป่วยเป็นโรคเบอร์เกอร์อยู่ในแคปซูลไม่สามารถออกไปไหนได้ พอตกค่ำแม่ก็พยายามซ่อมวิทยุอยู่แต่ก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จ ส่วนพ่อเดินออกไปดูความสูงของหมอกจึงได้รู้ว่าหมอกสูงขึ้นทุกๆ 3-4 ชั่วโมง จึงรีบมาบอกแม่เพื่อหนีออกจากที่นี่กัน และไปอยู่ในที่ที่สูงกว่า แต่ต้องไปเอาชุดพิเศษสำหรับลูกก่อน เพื่อให้ลูกออกจากแคปซูลและใช้ในการเดินทางได้ซึ่งชุดที่ว่านั้นก็อยู่ที่ห้องแลบใจกลางปารีส ซึ่งต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยล่ะ เมื่อพ่อกับแม่ตัดสินใจดังนั้นแล้ว พ่อกับแม่ก็ใส่ออกซิเจนทันทีแล้วรีบเดินทางออกจากบ้านไปเอาชุด ขณะเดินทางไปที่ห้องแลบ อยู่ดีๆก็มีหมาตัวใหญ่หลุดออกมาวิ่งฟัดซะอย่างนั้น
วิ่ง
ซึ่งทั้งคู่ก็วิ่งหนีกันสุดพลัง จนในที่สุดพ่อวิ่งตกน้ำไปเนื่องจากว่าสภาพอากาศโดยรอบนั้นมีแต่หมอกมองอะไรก็ไม่เห็น ส่วนแม่ก็วิ่งหนีกันไปคนละทาง แต่ในที่สุดแล้วเขาก็บังเอิญมาเจอกันที่หน้าห้องแลบพอดี อะไรจะพอเหมาะพอเจาะขนาดนั้นเนอะ
ผมเองแอนนาแอนนา
ทั้งคู่รีบขึ้นไปบนห้องแลบนั้นทันที พอขึ้นมาถึงเขาก็เริ่มเห็นไฟไหม้ห้องแลบห้องหนึ่ง แต่ในที่สุดพวกเขาก็หาชุดจนเจอ แล้วขณะที่กำลังรีบหนีออกมาจากห้องแลบนั้น มันก็ดันเกิดระเบิดขึ้น พ่อและแม่โดนระเบิดเข้าอย่างจังจนหงายหลังกระเด็นไปไกลเลยล่ะ แรงระเบิดทำให้สายส่งท่อออกซิเจนของพ่อขาดและไม่สามารถใช้งานต่อได้อีกเหลือแต่ของแม่เท่านั้นที่ยังใช้งานได้เขาจึงต้องสลับกันใช้ออกซิเจนชั่วคราวและทั้งคู่ก็เริ่มช่วยกันขนชุดขึ้นไปบนชั้นบนสุดของห้องแลบเพื่อเอาออกซิเจน เมื่อถึงชั้นบนสุดของห้องแลบพ่อก็เห็นว่าออกซิเจนของแม่นั้นใกล้จะหมดแล้วและคงพอใช้ได้สำหรับคนเดียวเท่านั้นพ่อเลยให้แม่ใช้ออกซิเจนที่เหลือนี้ใช้ขนชุดกลับไปให้ลูกที่บ้านส่วนพ่อจะหาทางเดินบนหลังคาตึกกลับไปเอง เมื่อตกลงกันตามนั้นแม่ก็รีบเดินทางกลับบ้านทันทีเมื่อใกล้จะถึงบ้านออกซิเจนที่แม่ใช้ก็หมดลงพอดี แต่แม่ก็รีบวิ่งขึ้นมาเอาอากาศได้ทัน เมื่อขึ้นมาถึงบนห้องแม่ก็หันไปเห็นว่ากล่องที่ใส่ชุดพิเศษที่ลากกลับมาด้วยความยากลำบากนั้นได้รับความเสียหายจากการระเบิดชุดดันเสียหายไปด้วยและไม่สามารถใช้งานได้ What the fuck ที่ลำบากมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อ ส่วนพ่อที่พยายามเดินบนหลังคากลับมานั้นระหว่างทางพ่อเขาก็เห็นรอยคราบเลือดและศพของคนที่ถูกฆ่าพอเดินไปอีกสักพักก็เห็นของใช้อาหารปืนรวมถึงออกซิเจนที่ยังใช้งานได้อยู่พ่อเลยหยิบออกซิเจนมาใส่เพื่อใช้กลับบ้านแต่ทันใดนั้น เจ้าของของพวกนั้นก็ดันกลับมาพอดีเหมือนเป็นตำรวจร้ายๆที่หนีเอาตัวรอดคนหนึ่ง ซึ่งพอมันเห็นมันก็เตรียมตัวที่จะฆ่าพ่ออีกคน ยังดีที่ไหวตัวทันพ่อเลยแอบเปิดออกซิเจนที่ใส่ไว้ก่อนแล้วนั้นทันทีขณะที่ตำรวจกำลังควักปืนออกมาพ่อก็รีบกระโดดพาตำรวจคนนั้นลงไปข้างล่างพร้อมกัน ในขณะเดียวกันที่ตำรวจก็ยิงปืนออกมาด้วยแต่ดันไม่โดน พ่อและตำรวจลงมาข้างล่างก็ต่อสู้กันสักพัก จนตำรวจเริ่มหายใจไม่ออกและหายใจเอาควันพิษนั้นเข้าไปและก็ตายในที่สุด ส่วนพ่อที่ใส่หน้ากากได้ทันนั้นก็สามารถเอาชนะได้และรีบเดินทางกลับบ้านในทันที ตัดมาด้านบนห้อง ลูกถามแม่ว่าพระเจ้าเป็นคนทำให้เกิดหมอกหรือเปล่าแม่เลยบอกว่าแม่เป็นนักวิทยาศาสตร์เลยไม่เชื่อในพระเจ้าและบอกลูกด้วยว่าตามหลักฟิสิกส์เราเชื่อว่าทุกกิริยาก่อให้เกิดปฏิกิริยา หมอกไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเวทมนต์แต่เป็นปฏิกิริยาของบางสิ่ง และแบตของแคปซูลก็แจ้งเตือนให้แม่รู้ว่าแบตสำรองของแคปซูลกำลังจะหมดลงในอีก10นาทีข้างหน้าปัญหาคือไม่มีออกซิเจนสำรองที่จะใช้ลงไปเปลี่ยนแบตอีกแล้วแม่เลยตัดสินใจวิ่งลงไปเปลี่ยนแบตให้ลูกทั้งๆที่รู้ว่ายังไงก็กลับขึ้นมาไม่ทัน ลูกเห็นแม่ลงมาหาโดยที่ไม่ใส่หน้ากากออกซิเจนก็ร้องไห้และถามว่าทำไมไม่ใส่หน้ากากออกซิเจนทำไมแม่ทำแบบนี้แม่มองหน้าและไม่ตอบอะไรหลังจากแม่เปลี่ยนแบตให้ลูกเสร็จแม่ก็ยิ้มให้ลูกพร้อมน้ำตาแล้ววิ่งออกไป ทันใดนั้นพ่อกลับมาถึงบ้านและเห็นว่าประตูห้องลูกเปิดอยู่เลยถามลูกว่าเกิดอะไรขึ้นและแม่อยู่ไหนลูกเล่าให้พ่อฟังและพ่อรีบตามออกไป จนในที่สุดพ่อก็เห็นว่าแม่นอนตายคาบันไดอยู่ระหว่างทางขึ้นไป หลังจากนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นอีกรอบแต่รอบนี้ยิ่งทำให้หมอกสูงขึ้นสูงขึ้นและเร็วมากกว่าเดิมหลายเท่า พ่อเลยต้องออกไปเอาชุดกันรังสีที่พ่อเห็นระหว่างทางตอนออกไปเอาชุดครั้งแรก ขณะที่หมอกเริ่มทะลักเข้ามาในห้องตาและยายไม่ได้ตื่นตระหนกหรือตกใจอะไรทั้งคู่ตัดสินใจที่จะนอนจับมือกันบนเตียงและพร้อมที่จะตายไปด้วยกันเหมือนฉากฉากหนึ่งในหนังเรื่องไททานิกที่มีคู่ตายายนอนอยู่บนเตียงและจับมือตายไปพร้อมกันด้วยความรัก ส่วนด้านล่างพ่อบูมากขึ้นพ่อเห็นมอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งไว้อยู่เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาชุดให้ลูกขณะที่พ่อกำลังขี่รถด้วยความเร็วนั้นจู่ๆก็มีเด็กผู้ชายวิ่งตัดหน้ารถกระทันหันทำให้รถที่พ่อขี่มาอย่างเร็วนั้นล้มลงจนทำให้พ่อหมดสติไป สักพักพอพ่อเริ่มรู้สึกตัวพ่อก็รีบวิ่งเอาชุดกลับไปให้ลูกแต่ทันใดนั้นพ่อก็ค่อยๆเห็นลูกสาวปรากฏตัวขึ้นและไม่ใส่ออกซิเจนวิ่งเข้ามาหาแล้วสวมกอด
ลูกหายใจได้
ในขณะนั้นพ่อตกใจว่าลูกสามารถออกมาข้างนอกได้อย่างไรโดยที่ไม่ได้สวมชุดป้องกันและออกซิเจน ตอนนี้ทุกอย่างกลับตาลปัตรกันไปหมดเด็กที่เป็นโรคไม่สามารถเผชิญอากาศข้างนอกได้แต่ดันสามารถเผชิญกับหมอกได้ในปัจจุบันโดยที่สามารถหายใจได้ตามปกติ ส่วนคนยุคเก่าไม่สามารถหายใจในหมอกได้ถ้าหายใจเข้าไปก็จะตายทันทีและในตอนจบก็เป็นคนรุ่นเก่าอย่างพระเอกที่ต้องเข้าไปอยู่ในแคปซูลเพื่อให้มีชีวิตอยู่และหายใจได้ในนั้น ส่วนเด็กในยุคใหม่ก็สามารถออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ หนังเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะตรงกับเหตุการณ์บ้านเราอยู่นะครับ ที่อากาศเป็นพิษ สูดดมเข้าไปมากๆ อาจจะทำให้เป็นโรคและก็เจ็บป่วยได้ และในอนาคต ความรุนแรงของสภาพอากาศต้องเพิ่มขึ้นแน่ๆ จนอาจจะคล้ายกับหนังเรื่องนี้ก็เป็นได้ และสำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่อยู่ชมกันจนจบ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ หากใครมีคอมเมนต์อะไรสามารถทิ้งไว้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในช่อง What the Fox Studio สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Ho, ha, ho, what the fuck say?